ความสนุกพิเศษก็คือเป็นหนังที่ผมเชื่อว่าเมืองไทยไม่มีแนวนี้มานานแล้วนะครับ มีทั้งแอคชั่นดราม่ามีความเป็น comedy มีหลากหลายอารมณ์อยู่ในนี้ทั้งสนุกโหดมันฮาแตกต่างจากเรื่องที่ผ่านมาอย่างแน่นอน
อืม
Character แต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
อืม
ผมรับบทเป็นตีครับ
เอาของพี่โต้งก่อน
เป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นในสี่คนนี้ที่ถูกเลี้ยงมาด้วยบอส แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน ที่เราจะต้องดำเนินเกมหลังจากที่บอสตาย
อืม
ก็คือหนึ่งในสี่มีผมมีพี่ทอมอิสราทีเพโอป้าแล้วก็
ครับผมผมปอนครับรับบทเป็นตึกครับผมตึกก็จะเป็นน้องเล็กสุดในกลุ่มครับ ก็จะมี ความแบบกวนๆแล้วก็ตามรุ่นพี่ครับผมใครเปิดตึกก็คอยตาม
อืมอ่าน้อง
อืม
ก็ส่วนพลอยก็เล่นเป็นจอยนะคะ
น้องพลอย
ก็จะเป็นเหมือน ลูกสาวมาเฟียอะไรอย่างนี้ค่ะ ที่เหมือนจะอยู่ในเมืองเมืองนี้เหมือนกัน แล้วบังเอิญว่าไปเจอกับตีแล้วก็แบบแอบชอบตีอะไร
อืม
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 จริง ๆ อย่างชื่อเรื่องมันโกงพลิกเกม
เรื่องกับ
มันจะโกงกันขนาดไหนในเรื่องนี้
จริงๆก็โกงในแบบที่ เขาเรียกว่าคาดไม่ถึงจับไม่ได้ไล่ไม่ทันคือเราอ่ะ
อืม
หลังจากที่บอสตายนะครับเนื้อเรื่องย่อๆหลังจากที่บอสตายเด็กสี่คนนี้ทำการปกปิดความการตายของบอส
อืม
และใช้เกมที่เขาเล่นตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคือติดเกมว่าง่ายนะครับมาเป็นเครื่องมือที่จะทำงานกับองค์กรมาเฟียในเมืองเมืองนั้น
อืม
มันเลยเริ่มที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น conflict ของหนังเรื่องนี้ขึ้นมา
อ่า
อืม
อืม
เรื่องนี้พี่เดย์เองก็แบบว่าทุ่มเทมากด้วยเนาะ
มัน ทุ่ม
พี่เดย์ทุ่มเทมากทำมา ห้า ปีเต็มนะครับปีที่ผ่าน
อืม
โอ้
มาทำงานทุกวันทั้งเขียนบท produce
อืม
นักแสดงเสื้อผ้าทำเพลง เขียนเพลง scoreboard เสียงเสียงหนัง
อืม
สกอร์หนัง แต่วันนี้พี่เดย์มาไม่ได้นะครับ อย่างที่รู้กันก็ผมอยากขอบคุณพี่เดย์
ใช่ใช่
แทนทุกๆคนนะครับ หวังว่าพี่เดย์อยู่ตรงนี้ พี่เดย์ทำงานหนักมากๆ อันนี้ถือว่า congratulation พี่เดย์ด้วยนะครับ
อืม
เห็นพี่ทำงานหนักมาก็ใครที่รักติดตามพี่เดย์หรือไทเทเนียมก็มาดูหนังกันได้เยอะนะครับ Game Changer สิบสาม
ค่ะ
เมษายน
ใช่
ครับอืม
อืม จริง ๆ อย่างอะไรมันทำให้ถึงใช้เวลาถึง ห้า ปีในการ
ห้าปี
คืออย่างที่บอกว่าพล็อตเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับหนังไทยทั่วไป
กระบวนการ อืม อืม
แล้วพอพี่เดย์ได้ทำเนี่ยเขาเขาก็ต้องเหมือนปรับบทซะเยอะ เพราะพี่เดย์ด้วยความที่เป็นอเมริกันของเขาเขาทำหนังสไตล์อเมริกันแต่ทำยังไงให้
อืม
ทำแล้วก็เข้ากับคนไทยได้มากที่สุดนะครับก็ปรับเปลี่ยนบทหนังปรับเปลี่ยน
อืม
cast แสดงทุกอย่างพูดง่ายๆคือห้าปีที่ผ่านมาทำให้มัน perfect ที่สุด
อืม
อืม
แล้วพี่เดย์ทำงานหนักมากๆผมขอย้ำผมเห็นมากับตาทุกคนสัมผัสในเรื่องนี้ได้ครับ
อืม
อืมอย่างพอมันเป็นเกี่ยวกับเกมมันจะมีความเป็นแบบไซไฟหรือแบบเป็น
อืม
ซี จี อะไรค่อนข้างเยอะไหม
ซี จีเยอะไหมคะ?
คือคือเกมในหนังเรื่องนี้เราพูดถึงเกมชีวิตซะ
พี่โต้ง
อ๋
มากกว่า
ใช
อ๋อ่
อ
อืม
อย่างงี้ใช้เวลาในการถ่ายทำกระบวนการนานมากคาดหวังรายได้ยังไงดีคะ?
นานไหม
เราเราคิดว่าอยากให้ทุกคนชอบงานของเรามากกว่าแค่คนดูเข้าไปดูแล้วก็ชื่นชอบในหนังเรื่องนี้แค่นั้นเราก็รู้สึกดีใจมากแล้วค่ะ
เออ อืม อืม อย่างมันก็มาฉายในช่วงที่แบบว่า
อืม
โควิด
โควิดกลับมา
โควิด
กลับมาอีกแล้ว
อีกครั้งเนาะเออหวั่นใจ
ใช่ค่ะ
กันบ้างไหมครับ?
ก็มีหวั่นๆนะคะแต่ก็ต้องรอดูอะค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็มาดูหนังของเราเพราะว่ามันเป็นหนังที่ทุกคนตั้งใจมากจริงๆทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานอย่างที่อย่างที่พี่โต้งบอกไปค่ะ
อืม อืม
อืม
อืมอ่ะ
อืม
โอเค
ให้ฝากเนาะฝากหน่อยครับฝากอีกรอบหนึ่งครับ
ฝากอีกรอบหนึ่งค่ะ สิบสาม เมษายนนี้
ครับผมก็ยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องโกงพลิกเกมนะครับผมก็
เออ
สิบสาม เมษายนนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ครับผมขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
โกงพลิกเกม Game Changer สิบสาม
ขอบคุณค่ะ
เมษายนครับ
เจอกันนะคะ
See ya.